อัญญาบอนสีสวัสดีครับพบกับอัญญาบอนสีใน EP ไม้กระถาง 5.5 นิ้ว ก่อนการนำเสนอขออนุญาตชี้แจงเราจะส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษจะส่งพัสดุ EMS โดยไปรษณีย์ไทยค่าจัดส่งเหมาคิดที่ 50 บาท ลูกค้าสามารถรับจากหลายๆ EP มารวมกันเพื่อในการจัดส่งในครั้งเดียวได้ หรือลูกค้ารับแล้วยังไม่ครบตามจำนวนที่ลูกค้าต้องการสามารถทยอยรับจาก EP ถัดๆไปได้ แต่ส่วนที่รับมาแล้วนะครับฝากพ่อค้าไว้ก่อนพ่อค้าไม่ได้คิดค่ารับฝากแต่อย่างใดจนกว่าจะได้ครบตามจำนวนลูกค้าค่อยให้พ่อค้าทำการจัดส่งให้อัญญาบอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นระยะเวลาในการจัดส่งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช้เวลา 1-2 วัน ส่วนภาคใต้ใช้เวลา 2-4 วันขึ้นอยู่กับระยะทางอัญญาบอนสีมีบริการเก็บเงินปลายทางไว้ให้บริการไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มสำหรับกรณีเก็บเงินปลายทางขอชี้แจงเพิ่มเติมเนื่องจากอัญญาบอนสีเน้นจำหน่ายไม้ที่อยู่ในคลิปเนื่องจากเป็นไม้ฟอร์มโตแต่ละกระถางจะมีความแตกต่างกันจำนวนต้นจำนวนหน่อขนาดลำต้นความด่างความป้ายจำนวนใบและราคาไม่เท่ากันดังนั้นลูกค้าต้องจดจำ EP และหมายเลขกระถางที่ลูกค้าต้องการเพื่อให้ได้บอนสีสวยๆต้นที่อยู่ในคลิปด้านบนขวามือเป็นหมายเลข EP และวันที่ที่ทำการรับชมด้านล่างขวามือเป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารเป็นเบอร์โทรเบอร์โทรนี้สามารถแอดไลน์ได้หรือจะทำการโทรเข้ามาให้ทางอัญญาบอนสีแอดไลน์ให้ก็ได้เช่นกันสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันที่กระถางที่1ครับ สีมหาโพธิ์ฟอร์ม2ต้นในกระถางสีมหาโพธิ์ฟอร์ม2ต้นในกระถางสีมหาโพธิ์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับสีมหาโพธิ์กระถางนี้ฟอร์ม2ต้นในกระถางให้ไปที่ราคา110 บาทครับสีมหาโพธิ์ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ดารานพรัตน์ฟอร์ม1ต้นในกระถางดารานพรัตน์ฟอร์ม1ต้นในกระถางเป็นดารานพรัตน์ฟอร์มเล็กดารานพรัตน์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับดารานพรัตน์ฟอร์มเล็ก ฟอร์ม1ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ เศรษฐีริมนาคฟอร์ม2ต้นในกระถาง กัดสีชมพูสวยๆเศรษฐีริมนาคฟอร์ม2ต้นในกระถางขอบใบกัดสีชมพูสวยๆเศรษฐีริมนาคกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับเศรษฐีริมนาคกระถางที่1เศรษฐีริมนาคกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางเช่นกันเศรษฐีริมนาคกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางขอบใบกัดสีชมพูสวยๆเศรษฐีริมนาคกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับเศรษฐีริมนาคกระถางที่2กระถางนี้ไปที่ราคา120 บาทครับ หลวงปู่หินฟอร์ม2ต้นในกระถางหลวงปู่หินฟอร์ม2ต้นในกระถางหลวงปู่หินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับ หลวงปู่หินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถางหลอดใหม่กัดสีมาแล้ว ดาบขุนแผนกระถางที่1ฟอร์ม3ต้นในกระถางดาบขุนแผนกระถางที่1ฟอร์ม3ต้นในกระถางดาบขุนแผนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับดาบขุนแผนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม3ต้นในกระถาง ดาบขุนแผนฟอร์มกอกระถางที่2ฟอร์ม3ต้นกับ1หน่อดาบขุนแผนฟอร์มกอฟอร์ม3ต้นกับ1หน่อดาบขุนแผนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับฟอร์มหนาๆกอหนาๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ ดาบขุนแผนกระถางที่2มณีวัฒนาฟอร์ม2ต้นในกระถางมณีวัฒนาฟอร์ม2ต้นในกระถาง มณีวัฒนากระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับมณีวัฒนาฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับมิตรไมตรีกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางมิตรไมตรีกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง มิตรไมตรีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับมิตรไมตรีกระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถางมิตรไมตรีกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางมิตรไมตรีกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางมิตรไมตรีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ มิตรไมตรีกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ไปที่ราคา90 บาทครับ ธิดาสวรรค์ฟอร์ม2ต้นในกระถางธิดาสวรรค์ฟอร์ม2ต้นในกระถางธิดาสวรรค์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับธิดาสวรรค์ฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับออกต้นเขียวนิดนึง กำลังเริ่มกัดสี ทรัพย์เศรษฐีฟอร์มโตฟอร์ม4ต้นในกระถางทรัพย์เศรษฐีฟอร์มโตฟอร์ม4ต้นในกระถาง ทรัพย์เศรษฐีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับฟอร์ม4ต้นในกระถาง กระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับทรัพย์เศรษฐี เดือนมีนาคมฟอร์ม2ต้นในกระถางเป็น1ต้นโตครับ1ต้นเล็ก เดือนมีนาคมฟอร์ม1ฟอร์ม2ต้นในกระถางเดือนมีนาคมกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับเดือนมีนาคมฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ ฟอร์มต้นโตๆบ่อเงินฟอร์ม2ต้นในกระถางบ่อเงินฟอร์ม2ต้นในกระถางบ่อเงินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับบ่อเงินฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ ปลายฝนฟอร์ม2ต้นในกระถางปลายฝนฟอร์ม2ต้นในกระถางปลายฝนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับปลายฝนกระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง ปลายฝนกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางปลายฝนกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางปลายฝนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับปลายฝนกระถางที่2กระถางนี้ไปที่ราคา90 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง สำเภาทองฟอร์ม1ต้นในกระถางสำเภาทองฟอร์ม1ต้นในกระถางสำเภาทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับสำเภาทองกระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ สำเภาทองกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางสำเภาทองกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางสำเภาทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับสำเภาทองฟอร์ม2ต้นในกระถาง วิมานรักฟอร์ม2ต้นในกระถางวิมานรักฟอร์ม2ต้นในกระถางวิมานรักกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับวิมานรักกระถางที่1กระถางนี้ไปที่ราคา80 บาทครับ วิมานรักกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางวิมานรักกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง วิมานรักกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับวิมานรักกระถางที่ 2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ เทพดาราฟอร์มหนึ่งต้นโตๆในกระถางเทพดาราฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางเทพดารากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับเทพดารากระถางที่ 1มีหน่อเล็กๆด้านล่าง เทพดารากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับเทพดารากระถางที่ 1เทพดารากระถางที่ 2ฟอร์ม2ต้นในกระถางเทพดารากระถางที่ 2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง เทพดารากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับเทพดารากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง ปีกกินนารีฟอร์ม2ต้นในกระถางปีกกินนารีฟอร์ม2ต้นในกระถางปีกกินนารีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับปีกกินนารีกระถางนี้ไปที่ราคา 110 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง ซับพนมฟอร์ม2ต้นในกระถางซับพนมฟอร์ม2ต้นในกระถางซับพนมกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 120 บาทครับซับพนมกระถางที่ 1กระถางนี้ไปที่ราคา 120 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง ซับพนมกระถางที่ 2ฟอร์ม2ต้นในกระถางซับพนมกระถางที่ 2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ซับพนมกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 120 บาทครับซับพนมกระถางที่ 2ฮกหลงขาวกระถางที่ 1ฟอร์ม2ต้นในกระถางฮกหลงขาวกระถางที่ 1ฟอร์ม1ต้นในกระถางฮกหลงขาวกระถางที่ 1ฟอร์ม1ต้นในกระถางฮกหลงขาวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 130 บาทครับฮกหลงขาวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 130 บาทครับฮกหลงขาวกระถางที่ 1ฮกหลงขาวกระถางที่ 2ฟอร์ม1ต้นในกระถางฮกหลงขาวกระถางที่ 2ฟอร์ม1ต้นในกระถางฮกหลงขาวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 130 บาทครับฮกหลงขาวกระถางที่ 2กระถางนี้ไปที่ราคา 130 บาทครับ อสงไขยฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถางอสงไขยฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถางอสงไขยกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 120 บาทครับอสงไขยกระถางนี้ไปที่ราคา 120 บาทครับ ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถาง พระอินทร์แปลงกายฟอร์ม2ต้นในกระถางพระอินทร์แปลงกายฟอร์ม2ต้นในกระถางพระอินทร์แปลงกายกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ พระอินทร์แปลงกายกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง หยกกำมะหยี่กระถางที่ 1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง หยกกำมะหยี่กระถางที่ 1ฟอร์ม2ต้นในกระถางหยกกำมะหยี่กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ หยกกำมะหยี่กระถางที่ 1กระถางนี้ไปที่ราคา 120 บาทครับ หยกกำมะหยี่กระถางที่ 2ฟอร์ม2ต้นในกระถางหยกกำมะหยี่กระถางที่ 2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง หยกกำมะหยี่กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 120 บาทเช่นกันครับหยกกำมะหยี่กระถางที่ 2กระถางนี้ไปที่ราคา 120 บาทครับ มณีนคราชฟอร์ม1ต้นโตกับ1หน่อมณีนคราชฟอร์ม1ต้นโตกับ1หน่อมณีนคราชกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 69 บาทครับมณีนคราชกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 69 บาทครับฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อหน่อเปิดด่างมาแล้วเจ้าหญิงกระถางที่ 1ฟอร์ม1ต้นในกระถางเจ้าหญิงกระถางที่ 1ฟอร์ม1ต้นในกระถาง เจ้าหญิงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับเจ้าหญิงกระถางที่ 1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับเจ้าหญิงกระถางที่ 2ฟอร์ม2ต้นในกระถางเจ้าหญิงกระถางที่ 2ฟอร์ม2ต้นในกระถางเจ้าหญิงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 120 บาทครับเจ้าหญิงกระถางที่ 2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 120 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง มงกุฎเพชรฟอร์ม2ต้นในกระถางมงกุฎเพชรกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง มงกุฎเพชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับมงกุฎเพชรกระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง มงกุฎเพชรกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง มงกุฎเพชรกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางมงกุฎเพชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับมงกุฎเพชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง พญามวลฟอร์ม2ต้นในกระถางพญามวลฟอร์ม2ต้นในกระถางพญามวลกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ พญามวลฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ ม้าเฉียวกระถางที่1ฟอร์ม3ต้นในกระถางม้าเฉียวกระถางที่1ฟอร์ม3ต้นในกระถาง ม้าเฉียวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับม้าเฉียวฟอร์ม3ต้นในกระถางกระถางนี้ไปที่ราคา90 บาทครับ ม้าเฉียวกระถางที่2ฟอร์ม3ต้นในกระถางม้าเฉียวกระถางที่2ฟอร์ม3ต้นในกระถาง ม้าเฉียวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับม้าเฉียวฟอร์ม3ต้นในกระถางกระถางนี้ไปที่ราคา90 บาทครับ หลวงปู่ขาวฟอร์ม2ต้นในกระถางหลวงปู่ขาวฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อในกระถาง หลวงปู่ขาวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ หลวงปู่ขาวฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อกระถางนี้ไปที่ราคา110 บาทครับ พระรามฟอร์ม1ฟอร์ม2ต้นในกระถางพระรามฟอร์ม2ต้นในกระถางพระรามกระถางนี้ ฟอร์มเล็กกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับพระรามฟอร์มเล็กกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง พระรามกระถางที่2ฟอร์มโตฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อ2ต้นหลอดใหม่กำลังจะกลางพระรามกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อพระรามกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับพระรามกระถางที่2กระถางนี้ไปที่ราคา120 บาทครับ องค์หญิงทอฝันฟอร์ม2ต้นในกระถางองค์หญิงทอฝันฟอร์ม2ต้นในกระถาง องค์หญิงทอฝันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับองค์หญิงทอฝันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง ม้ากันทกะฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อด้านล่างมอมฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อด้านล่างม้ากันทกะกระถางนี้ให้ ไปที่ราคา80 บาทครับฟอร์มใบไม่ดกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับม้ากันทกะ ฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อยุทธหัตถีกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางยุทธหัตถีกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ยุทธหัตถีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับยุทธหัตถีกระถางนี้ไปที่ราคา90 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถางยุทธหัตถีกระถางที่1ยุทธหัตถีฟอร์ม2ต้นในกระถางยุทธหัตถีฟอร์ม2ต้นในกระถางยุทธหัตถีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับยุทธหัตถีกระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง พนมไพรฟอร์ม2ต้นในกระถาง พนมไพรฟอร์ม3ต้นในกระถางพนมไพรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับพนมไพรฟอร์ม3ต้นในกระถางพนมไพรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ หลวงพ่อภูฟอร์มสองต้นในกระถางหลวงพ่อภูฟอร์มสองต้นในกระถาง หลวงพ่อภูกระถางนี้ยังไม่กัดสีให้ไปที่ราคา 90 บาทครับหลวงพ่อภูกระถางนี้ไปที่ราคา 90 บาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง หลวงพ่อภูกระถางที่2ฟอร์มสองต้นในกระถางกัดสีสวยๆหลวงพ่อภูกระถางที่2ฟอร์มสองต้นในกระถาง หลวงพ่อภูกระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับหลวงพ่อภูกระถางที่2กระถางนี้ไปที่ราคา130 บาทครับ ฟอร์มสองต้นในกระถาง มนเทียนทองฟอร์มสองต้นกับ1หน่อในกระถางมนเทียนทองฟอร์มสองต้นกับ1หน่อในกระถาง มนเทียนทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับมนเทียนทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ ฟอร์มสองต้นกับ1หน่อในกระถาง หงดารุณกระถางหงดารุณฟอร์มสองต้นในกระถางหงดารุณฟอร์มสองต้นในกระถางกัดสีสวยๆหงดารุณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับหงดารุณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์มสองต้นในกระถางฮกหลงฟอร์มหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็กฮกหลงฟอร์มหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็กฮกหลงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับฮกหลงฟอร์มหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็กกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ เพชรไพลีฟอร์มสองต้นในกระถางเพชรไพลีฟอร์มสองต้นในกระถางเพชรไพลีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับเพชรไพลีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง ยักษ์ปักลันกระถางที่1ฟอร์มสองต้นในกระถางยักษ์ปักลันกระถางที่1ฟอร์มสองต้นในกระถาง ยักษ์ปักลันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับยักษ์ปักลันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับกัดสีมาแล้วสวยๆสำหรับหลอดใหม่ ยักษ์ปักลันฟอร์มโตฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางที่1ยักษ์ปักลันกระถางที่2ฟอร์ม3ต้นในกระถางยักษ์ปักลันกระถางที่2ฟอร์ม3ต้นในกระถางหลอดใหม่กัดสีมาแล้วยักษ์ปักลันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับยักษ์ปักลันกระถางที่2ฟอร์ม3ต้นในกระถาง กระถางนี้ไปที่ราคา110 บาทครับ ฟอร์ม3ต้นในกระถาง หยกกำมะหยี่ฟอร์ม1ต้นในกระถางหยกกำมะหยี่ฟอร์ม1ต้นในกระถางกัดสีเขียวกำมะหยี่สวยๆหยกกำมะหยี่กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับหยกกำมะหยี่กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม1ต้นโตๆใบดกๆในกระถาง ผาซ่อนแก้วฟอร์ม1ต้นในกระถางผาซ่อนแก้วฟอร์ม1ต้นในกระถาง ผาซ่อนแก้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับผาซ่อนแก้วฟอร์ม1ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม1ต้นในกระถางผาซ่อนแก้ว แสงพระธาตุกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางแสงพระธาตุกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางแสงพระธาตุกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับแสงพระธาตุกระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง แสงพระธาตุกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางแสงพระธาตุกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางแสงพระธาตุกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ แสงพระธาตุกระถางที่2กระถางนี้ไปที่ราคา80 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง รวยล้นฟ้ากระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางรวยล้นฟ้ากระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง รวยล้นฟ้ากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับรวยล้นฟ้ากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง รวยล้นฟ้ากระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางรวยล้นฟ้ากระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง รวยล้นฟ้ากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 120 บาทครับรวยล้นฟ้ากระถางที่2ให้ไปที่ราคา 120 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง หนุมานประสานกายฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถาง หนุมานประสานกายฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถางหนุมานประสานกายกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 130 บาทครับฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อกระถางนี้ไปที่ราคา 130 บาทครับ หนุมานประสานกายกระถางที่1หนุมานประสานกายกระถางที่2ฟอร์ม2ต้น หลอดใหม่ขึ้นมา2หลอดกับ1หน่อด้านล่างปลายสวยๆ หนุมานประสานกายกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 130 บาทครับหนุมานประสานกายฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อ กระถางที่2กระถางนี้ไปที่ราคา 130 บาทครับ มหาชัยฟอร์ม2ต้นในกระถางมหาชัยฟอร์ม2ต้นในกระถางมหาชัยกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับมหาชัยกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อบอนสีติดต่อมาที่ 0876115169 ตอนนี้อัญญาบอนสีนะครับ ปรับเวลาในการลงคลิปนะครับเป็นเวลา6โมงนิดๆช่วงนี้อาจจะยังไม่ตรงเวลาอยู่นะครับประมาณ6โมง10 นาทีโดยประมาณนะครับ แต่ถ้าวันไหนกลับช้าก็ อาจจะลงเลทๆไปสักนิดนึงสำหรับช่วงนี้ เดี๋ยวยังไงจะลงให้ตรงเวลา สำหรับวันนี้ทางอัญญาบอนสีเขากล่าวคำว่าสวัสดีครับ